เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ น้ำขึ้นเกือบจะถึงกระหน่ำนะครับ นะครับ ปลูกวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดครับ ก็ให้ปุ๋ยตามสูตร ปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับ ก็มีน้ำหมัก คือสะเอมแล้วก็ ผสมกับไวออย แล้วก็น้ำยาฆ่าเพลี้ยนะครับเพลี้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็น เพลี้ยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟเพลี้ย ไก่แจ้นะครับ ปลูกวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ท่อแบบน้ำก็ห้าสิบเซน นะครับก็ดูความสูงนะครับ ก็หนึ่งเมษายนหกเจ็ดเนี่ยครับช่วงฤดูแล้งเลย นะครับเกรงว่ามัน จะติดตายแล้ง สรุปว่าผ่านนะครับ น่าจะ ดีตรงที่ทำเลนิดหนึ่งเพราะว่า มี ลำธารเล็กๆนะครับ ลำธารเล็กๆมีลำธารเล็กๆอยู่ ใจกลางเลยของสวนนะครับ มีบ้างครับที่ใบเหลืองๆใครที่เห็นโพสต์นี้ก็ เสนอความคิดเห็นได้นะครับ ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ น้ำไม่ขาดนะครับปุ๋ยก็ไม่ขาด อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ต้นตะกี้นี่ใบออกเหลืองนิดนึงนะครับ แต่ต้นนี้นี่ อุดมสมบูรณ์นะครับ รู้สึกว่ามันแตกกิ่ง แต่ก้านขยายแหนงออกเยอะ ดูศพน้ำก็ เยอะนะครับน่ากลัวศพน้ำขึ้นมาบนถนน ที่นำรถเข้ามาในแปลงสวนทุเรียนนะครับ น้ำเยอะมากเมื่อคืน นะครับ น้ำเยอะมากเมื่อคืน ดักปลาเอาไว้นะครับ ใส่ก็ ไปตามน้ำเดี๋ยวค่อยตามอีกทีตัวเดียว นะครับ อุ้ยลื่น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  ลื่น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  นะครับ อันนี้คือระบบน้ำครับระบบน้ำ ใช้เครื่องสองนิ้วแยกเป็นสามทาง นะครับ จุดนี้ก็มาฝั่ง ซีกทางตะวันออก ของสระน้ำไอ้ของลำธารนะครับ และอีกซีกหนึ่งก็ มันจะถูกวิ่งผ่านไปที่เส้นทาง ตรงโน้นครับแล้วก็แยกซ้ายขวา เปิดครั้งเดียวครับน้ำเนี่ยเปิดครั้งเดียวได้เลยหกสิบสามต้นนะครับ